สวัสดีทุกคนทุกท่านเช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพาทุกคนทุกท่านมาดูเครื่องตัดหญ้าที่สามารถดูดน้ำได้นะครับ เผื่อบางคนบางท่านยังไม่ทราบนะครับว่าเครื่องตัดหญ้าที่ใช้ตัดในทุ่งไร่ทุ่งนาหรือในสวนของเรานะฮะ เขาสามารถใช้ดูดน้ำ ขึ้นมารดต้นไม้หรือว่าสูบน้ำเข้าในทุ่งนาของเราได้นะครับ สำหรับเครื่องตัดหญ้าที่เราจะนำมาทดลองในวันนี้ก็เป็นเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะที่ใช้กันโดยทั่วไปเนี่ยนะครับก็เป็นเครื่องตัดหญ้าที่สะพายข้างนะครับ ก็ส่วนมากชาวไร่ชาวนาเราก็ใช้ แบบนี้นะครับ ส่วนเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะใช้น้ำมันเบนซินนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวพระเอกที่ทำหน้าที่ดูดน้ำขึ้นมาให้เราได้นะครับก็จะเป็นตัวสีดำที่ท่านเห็นนี่นะครับ ก็จะมีลักษณะเหมือนปั๊มหอยโข่งโดยทั่วไปนะครับก็เนี่ยฮะทางออกของน้ำก็อยู่ประมาณสักหนึ่งนิ้วนะครับ ส่วนทางเข้าทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ช่วงจังหวะที่เราเร่งเครื่องนะครับ ส่วนกลไกการทำงานของเขาก็ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายนะครับเขาจะทำงานก็ต่อเมื่อที่เราติดเครื่องและก็มีการเร่งเครื่องนิดนึงเพื่อให้น้ำขึ้นมาได้นะครับ ก่อนที่เราจะใช้ก็ไม่ยากครับเพียงแต่เราถอดหัวตัดของเครื่องตัดหญ้าออกแล้วก็ใส่ตัวหอยโข่งนี้เข้าไปแทนแล้วก็ลักษณะการถอดประกอบก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ถอดแค่น็อต ห้าหก ตัวแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ข้อควรระวังนะครับสำหรับความคิดส่วนตัวของผมเองนะฮะเนื่องจากเครื่องตัดหญ้าเรานำมาดูดน้ำหรือสูบน้ำนะครับมันเป็นการใช้งานที่ผิดวัตถุประสงค์ของเครื่องตัดหญ้านะครับก็อาจจะมีผลกับอายุการใช้งานของตัวเครื่องเองนะครับก็ขอให้ทุกคนทุกท่านคำนึงหรือพึงระวังในเรื่อง ของอายุการใช้งานของเครื่องนะครับ คลิปนี้ที่นำมาเสนอทุกคนทุกท่านก็เผื่อว่าบางคนบางท่านที่ยังไม่ทราบนะครับว่าเครื่องตัดหญ้าก็สามารถดูดน้ำได้นะครับก็สำหรับท่านใดที่ทราบแล้วรู้แล้วนะครับก็ถือซะว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์กันนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ผมใช้ในการทดลองวันนี้นะฮะก็มีตัวนี้แหละครับปั๊มหอยโข่งตัวสีดำๆนะฮะแล้วก็จะมีสายยาง ทางออกของน้ำความใหญ่ของสายยางก็จะประมาณหนึ่งนิ้วนะครับเนื่องจากท่อออกของไอตัวปั๊มหอยโข่งตัวนี้มันจะความใหญ่ของเขาจะประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ซื้อสายยางตัวสีฟ้าความใหญ่ของสายยางหนึ่งนิ้วนะครับแล้วก็มาสวมเข้ากับ ทางออกของน้ำนะครับก็มีตัวรัดมาด้วยนะครับ ส่วนความยาวของสายสีฟ้าหรือสายยางที่ต่อออกจากทางออกของน้ำนะครับผมก็จะตัดหรือใช้ความยาวประมาณสักสี่เมตรนะครับทำไมเราต้องใช้ประมาณสักสี่เมตรหรือท่านใดที่จะใช้ เป็นสายเดียวต่อยาวเลยก็ได้นะครับแต่ของผมผมจะใช้แค่สี่เมตรแล้วก็ไปดัดแปลง ทางออกปลายสายสีฟ้าอีกทีหนึ่งนะครับให้เล็กลงนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้เวลาเราเคลื่อนย้ายเครื่อง ไปยังจุดอื่นนะครับเราจะได้ไม่ต้องลากสายที่ยาวและหนักนะครับเพราะว่าสายสีฟ้าเนี่ยขนาดหนึ่งนิ้วเนี่ยฮะ ในขณะที่เขามีน้ำนะครับเราจะลากสายลำบากมากนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะฮะ ผมก็เลยได้ซื้อตัวแปลงอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นตัวแปลงจากหนึ่งนิ้วไปเหลือแปลงออกประมาณสัก ไม่แน่ใจในขนาดทางออกของปลายสายอีกทีนะครับแต่ก็สามารถที่สายยางหรือว่าเข้ากับก๊อกน้ำตามบ้านของเราได้นะครับสำหรับทางออกปลายสายสีฟ้านี่ครับ ก็เพื่อว่าที่เราจะไปต่อกับสายยางหรือสาย พี อี ทั่วไปนะฮะเพื่อจะให้ ทำการเคลื่อนย้ายในขณะที่เรารดต้นไม้หรือว่าเราลากสายได้ง่ายและก็เบาลงนะครับ ดังที่ท่านเห็นนะครับ ซึ่งภาษาทางช่างเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่แน่ใจนะครับแต่สำหรับผมก็เรียกว่าตัวแปลงนะครับก็แปลงจากใหญ่ให้ออกเล็กนะครับก็เพื่อที่ว่าเราจะได้สวมเข้ากับท่อสายยางขณะที่ใช้ทั่วไปหรือว่าเป็นท่อ พี อี ก็สามารถเข้าได้นะครับ สำหรับทางออกตรงนี้นะครับผมก็จะเลือกใช้เป็นท่อ พี อี นะครับก็เนื่องจากท่อ พี อี เขามีน้ำหนักเบานะฮะ ในเมื่อเขามีน้ำหนักเบานะครับก็คิดว่าน่าจะมีการเคลื่อนย้ายได้ง่ายและสะดวกนะครับสำหรับผู้หญิงก็น่าจะทำได้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันดูเลยนะครับว่าเขาจะสามารถใช้ได้จริงหรือไม่นะครับ ส่วนตรงคันเร่งตรงนี้นะครับก็เนื่องจากว่าทำอยู่คนเดียวนะครับ คันจะมาเร่งเครื่องด้วยแล้วก็ไป จับปลายสายด้วยก็ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับผมจึงใช้เทคนิคการเอาเชือกฟาง มามัดให้เขามีความเร่งนิดนึงนะครับถ้าเราไม่เร่งเลยน้ำก็จะไม่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีความจำเป็นที่จะต้องเร่งเครื่องยนต์นิดนึงนะครับ ก็เห็นไหมครับน้ำเริ่มดูดขึ้นมาแล้วครับก็สามารถใช้ได้จริงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูปลายสายกันนะครับว่าเขาออกแรงหรือไม่อย่างไรนะครับ แต่โดยส่วนตัวก็คิดว่าน้ำน่าจะแรงพอสมควรนะครับก็เนื่องจากว่าเราเข้าใหญ่แล้วก็ปลายสายเราออกเล็กนะครับเรามีการลด ขนาดของสายลงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็น่าจะได้เรื่องของแรงดันน้ำที่เพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับตรงปลายสายว่าน้ำเขาจะออกมาจริงหรือไม่หรือออกแรงหรือไม่นะฮะเนี่ยนะครับตามที่ภาพที่ทุกคนทุกท่านได้เห็นนะครับก็ เครื่องตัดหญ้าของเรานะครับที่ใช้กันโดยทั่วไปในสวนในไร่ในนาเนี่ยครับก็สามารถเอามาดูดน้ำเพื่อรดต้นไม้หรือดูดน้ำขึ้นมาใส่ในพื้นที่ของเราได้นะครับ ส่วนความเบาหรือความแรงของน้ำนะครับเราก็สามารถควบคุม ได้ที่คันเร่งของตัวเครื่องตัดหญ้าได้นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะได้แรงเราก็สามารถ รัดเชือกเข้ามาอีกนิดหนึ่งได้นะครับเพื่อให้น้ำเขาพุ่งแรงขึ้นกว่านี้นะครับ หรือท่านใดที่สามารถลากสายหนึ่งนิ้วไหวนะฮะ ก็ไม่ต้องมาแปลงสายให้เล็กลงเหมือนผมก็ได้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ท้ายคลิปก็ขอให้ทุกคนทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะครับเฮงเฮงรวยรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับ ท้ายคลิปก็ฝากทุกคนทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อต่อไปเพื่อนำมาเสนอทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ